不能家牛嫂，听到那那个小母牛嫂提起，让俺
เสียงขับร้องของชนเผ่าอาคา ขับร้องทุกครั้งเมื่อออกเดินทางหาที่ทำกิน
那你草叫那俺提的
ด้วยความหวังว่าจะมีพื้นที่ทำกิน
那来来俺
และที่อยู่อาศัยที่ดีกว่าเดิม
忙
จากอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย มุ่งสู่จุดหมายปลายทางที่บอกเล่ากันมา เดินทางผ่านอำเภองาวจังหวัดลำปาง แล้วเดินเท้าเป็นระยะทางอีก สิบ กิโลเมตร
俺谁来来俺走，俺娘咋来来俺走。
แล้วถึงจุดหมายปลายทาง บ้านแม่พร้าว ตำบลสะเอียบอำเภอสองจังหวัดแพร่
ผมใครหู้ว่าออกจากบ้านปุ่นนี่เนี่ยจะได้มาก็บ้านปะตึงบ่ได้ เดิน
ก็ขนเอาอย่างนั้นน่ะขนขนเปิ้มามาหาปะตื้อเออปะตื้อ
เดิน เปอะ เดินลัดป่ามานะ
ปะบางคนก็ มันก็มันก็บ่ใกล้ก็มันสิโทสิบกว่ากิโลนี่ก็ย่างมาน่ะ
โอ้ อ๋ออย่างมามาขึ้นรถ ที่ไหนก็
ปะตื้อนี่
ปะตึง
อ่า
เขาเหมาหรือว่าจะได้มารถเหมามา
เหมา อ่าเจ้าเจ้า
อ๋อเหมารถเป็นรถกระบะนี่แหละรถ มา มามาลงที่ไหนก็
แม่จัน
มาลงแม่จัน
ลงแม่จันแล้วต่อ
อ่าต่อจากแม่จันมาหาเงา
เงา อ่า
มาต่อรถที่แม่จันผมคำหนึ่ง
ครับ
มาเหมาเหมามาหรือว่าไง
เหมาไปลำโลกนี่รับรับไหนห้าร้อยสี่ร้อยนั่นน่ะสมัยก่อนนะ
อ๋อ มามากี่ลำ
ว่า
มากี่ลำครับ
สี่ลำ
สี่ลำมันอ๋อ
แต่กอขวานนี่มันมีอยู่ เสาสี่หลักขาเฮีย
มาที่แรกนี่นะครับ
ที่แหลก
อ๋อเสาสี่หลังคา
เสาสี่หลักขาเฮีย
เหมากันมาสี่ลำ มาจากแม่จันมามาลงไหนฮะครับ
บักเงา
เมืองเงาอ๋อลงเมืองเงา
แล้วก็เดินต่อ
แล้วก็ จากเมืองเงามาหานี่ละ เดิน
เดินเดิน
เดินมา
เดิน
อ๋อเปอะคว้าอย่างนี้นะหาบกันมานะ
เพื่อมาถ้าคนเฒ่าก็แก่น้องกาตังให้เป็นคืนคืนคืนเลย
อ๋อผมเกิดแบบอันไอ้เจ้าในหนังนี่นะจะว่าโอ้มาอยู่ละ มันจวนมืดค่ำนี่นะมืดค่ำเปอะคว้ามาเลยเลยไปอยู่จะได้ในป่าไอ้นะ อ๋อยังบ่
มัน มันอยู่ป่าไหลจะนี่นะควักควักควักใบไม้ขวางมันอยู่นอนจะนี่นะมันนอนได้เป็น
อะไร เอ๊ อ๋อกวาดกวาดแล้วก็อยู่
ที่ก็คืนนะกว่าจะไปตุกได้นะ
ครับ อ๋อกว่าจะแปลงบ้านอย่างนั้นได้นะ
อ่าอ่า
โอ้แล้วก็ นอนกันกินจะได้กินกับ
จุนดินได้จะนั่นอ่ะ
กับดินกับกับดินนี่นะ
อ่า
แล้วก็ เป็นเข้าเป็นอย่างนี้รู้เขาหากินยังไงอ่ะ
ก็หากี่ต้องเงา
ไม่ใช่อาหารการกินที่ว่าแต่ละมื้อที่เขากินนั่นน่ะ
โอ้ กันหากินนับแต่ว่าบ่เข็มกับป่าปูยังหอยยังไปเลอะ
อ๋อแต่ก่อนนี่
วิถีชีวิตที่เรียบง่าย พออยู่พอกิน ทำงานขยันขันแข็ง หนักเอาเบาสู้ ไม่กลัวความยากลำบาก เดินเท้าเข้ามาในพื้นที่ป่าที่อุดมสมบูรณ์ แล้วจับจองเนื้อที่ทำกิน ประกอบอาชีพเกษตรกรรมปลูกพืชไร่ เป็นการทำเพื่อยังชีพ ส่วนที่เหลือเอาไว้แบ่งขาย ข้าวปลาอาหารสำหรับการดำรงชีวิตก็หาได้ในป่าได้ไม่ยากนัก บ้านเรือนที่อยู่อาศัยทำกันแบบง่ายๆ เพื่อเป็นที่อยู่หลับนอน หลบแดดฝน เก็บผลผลิตเกษตรกรรม
ตอนแรกๆเนี่ย เราเราเห็นสภาพของหมู่บ้านแม่พร้าวเนี่ย ยังเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์อยู่นะครับวิถีชีวิตของ ชาวบ้านเนี่ยยังยังเป็นแบบ แบบเดิมๆแบบพื้นบ้านเนี่ยบ้านยังไม่มีการ ไอไอ ปรับปรุงเป็นอย่างนี้เนาะนะเมื่อก่อนยังมุง มุงหญ้าคามุงด้วย ล้อมด้วยฟากได้นั่นนะครับ เราใช้การศึกษานะครับมาพัฒนา ในชุมชนเนี่ยนะครับ มีทั้ง พัฒนาเรื่องด้านอาชีพด้านพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับเราส่งเสริมหลายๆด้านนะครับ เพราะมีหลายหลายคนนะครับที่ยังไม่รู้หนังสือนะครับตั้งแต่เขียน เขียนชื่อไม่ได้อ่านอ่านหนังสือไม่ได้นะครับผม เริ่มสอนเขาพัฒนาเขานะครับ จนเดี๋ยวนี้ คนส่วนใหญ่รู้หนังสืออ่านออกเขียนได้นะครับสามารถไป ศึกษาต่อในระดับสูงขึ้นนะครับ ก็มีนักศึกษา ที่ที่เรียนใน หลักสูตรขั้นพื้นฐานนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นี่นะครับจำนวน ในภาคเรียนนี้มี สิบสอง คนนี่นะครับก็ก็มีทุกเทอมทุกทุกภาคเรียนนะครับที่ที่เรียนนะครับตั้งแต่ระดับประถม มัธยมต้นมัธยมปลายนะครับจบกันเป็นรุ่นๆหลายรุ่นนะครับจน ไปเรียนต่อระดับสูงขึ้นนะครับไปมีงานทำนะครับไป ไปศึกษาต่อไปต่างประเทศก็มีนะครับนะฮะ แล้วก็เป็นเป็นผู้นำเป็นอบตเลยก็หลายคนนะครับ ทำให้ บ้านเราเดี๋ยวนี้มีการพัฒนามากขึ้นนะครับ
เส้นทางเข้าหมู่บ้านในช่วงฤดูฝน ทางสัญจรถนนดินระยะทาง สิบสอง กิโลเมตร จะกลับกลายเป็นถนนดินโคลน เป็นอุปสรรคมากในการเดินทาง แต่ก็ไม่ได้ทำให้ครูวินัย ครูจิตอาสาที่มีความมุ่งมั่น ที่จะให้ความรู้แก่ชาวอาข่าบ้านแม่พร้าว รวมถึงพัฒนาชุมชนส่งเสริมคุณภาพชีวิต จัดทำแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร ไฟฟ้าแสงสว่างโซลาร์เซลล์ อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี สนับสนุนงานหัตถกรรม เป็นอาชีพเสริมเพื่อเพิ่มรายได้ รวมถึงการที่จะพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของทุกคนและทุกวัยให้มีชีวิตที่ดีขึ้น
ครูวินัยนี่มาอยู่นี่ไผปี ผ่านมาหลายปีแล้วเขามาสอนหมู่ลูกออนและก็ ทุกสิ่งทุกอย่างเขามาตรงแต่เนาะประเพณีอาคา และก็ <coughs> อาชีพเสริมทุกอย่างลีคือเหมือนกัน ยี่สิบกว่าปีเขาจะถือเนี่ยปัจจุบันเมื่อเร็วเนี่ยตอนเนี้ย เลยเขาบ่ไปแปลนอย่างไส้ยามเหมือนกันเนาะเขาตอนแต่อย่างสะปะสะเป็นนี่เนาะเขานี่ ขอญาได้แล้วก็หมู่ลูกออนมันก็ขอเฮียนะเสริมสอนนะเสริม แล้วก็เต้ามือเร็วมือเร็วมันก็อาชีพเสริมให้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เฮียโจม มโหดแล้วก็ไปต่อตีอือก็มีหลายคนนะ แล้วก็ขอบตีข้าอย่างไสยามมันก็เนาะ ทุกสิ่งทุกทุกอย่างบาซีบายาได้หมดเลยขอช่วยเหลือประเพณีอาคาแล้วก็ เวลางานชุชาเออแล้วก็เวลาขอ ไล่ผีเนาะอันอย่างนี้ทุกอย่างนี่ขอไม่ช่วยเหลือทุกอย่างมันกันเนาะ <coughs> แต่ละเรื่องทุกอย่างขอไม่ช่วยหมดเลย
จบที่นี่ชั้นประถมและไปเรียนต่อข้างล่างพอกลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านแม่พร้าวก็มาเจอ คุณครูวินัย อ่าซึ่งเป็นคนที่ชาวบ้านรักและให้ความเคารพนะคะเพราะว่า คุณครูวินัยเนี่ย เป็นคนที่มีมิตรไมตรีมิตรสัมพันธ์ที่ดี เข้าหาชุมชน ช่วยสนับสนุน ชุมชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำฝาย หรือการ ทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง แม้แต่เรื่องการการอ่านการเรียนการสอนนะคะ ชาวบ้านคนไหนที่ยังอ่านออกเขียนไม่ได้ คุณครูวินัยก็ จะเข้าไป ช่วยส่งเสริมถึงที่บ้านเลยนะคะ อ่าและเรื่อง การเย็บปัก ผ้าพื้นเมืองของชาวบ้าน คุณครูวินัยก็จะทำโครงการ เพื่อมาสนับสนุนชาวบ้านอยู่เป็นระยะระยะ แม้แต่การทำขนมไทย การ ทำผ้าพื้นเมืองนะคะ
หากว่าความสุขของการทำงานคือการได้รับผลตอบแทนที่เป็นเงินทอง แต่สำหรับครูวินัย ครูจิตอาสาที่ยอมเสียสละเข้ามาพัฒนาชีวิตชาวอาขาให้ดีขึ้น กลับมีค่ามากกว่าผลตอบแทนที่เป็นเงินทอง ตลอดระยะเวลา สามสิบสี่ ปีที่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลง ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวอาขาบ้านแม่พร้าว ที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ได้เห็นรอยยิ้มเสียงหัวเราะ เสียงเพลงที่ร่วมร้องขับขานที่บ่งบอกถึงความภาคภูมิใจของคนรุ่นเก่า ที่เข้ามาทำกินในพื้นที่แห่งนี้ แม้ว่าวันเวลาจะผ่านล่วงเลยมา ห้าสิบ ปีแล้วก็ตาม
บางที คนข้างรับรับวัฒนธรรมจากข้างนอกมามาเยอะนะเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของของสังคมนะฮะ ก็เลย บางทีชาวบ้านก็ ลืมไปบ้างหรือว่าคนรุ่นหลังๆเนี่ยยังยังไม่สืบทอดนะฮะผมกลับมา มาเริ่มเริ่ม ส่งเสริมเรื่องของวัฒนธรรมเนี่ยตั้งแต่ปี สี่เก้าห้าศูนย์เนี่ยนะครับเอาเอาประเพณีต่างๆเอามาบูรณาการกันตั้งแต่ ปีใหม่โลชิงช้าปีใหม่ ลูกข่างปีใหม่ชนไข่เนี่ย นะเอามารวมกันในช่วงของเดือนเดือนมกราคมเนี่ยจัด จัดรวมๆกันเพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวมีคนข้างนอกเข้ามามาเที่ยวเยอะนะจะได้เห็นประเพณีที่ที่หลากหลายต่างๆกันนะครับ ทำกันมาสืบเนื่องกันมาหลายปีนะครับ จนจนชาวบ้านเนี่ยทำเป็น ทำเป็นประจำนะทำเป็นประจำปี แล้วก็ นอกจากนั้นก็จะมี การพัฒนา ในหมู่บ้านเนี่ยอย่างเช่นพัฒนาถนน ผม จัดผ้าป่า ผ้าป่าสามัคคีผ้าผ้าป่าปูนนะครับผ้าป่าปูนเพื่อเอาเงินมาเนี่ยปรับปรุงซ่อมแซมถนนเข้าหมู่บ้านนะฮะทางเมื่อก่อนนี่ โอ้ลำบากนะครับโดยเฉพาะช่วงหน้าฝนเนี่ยเข้ามาลำบากมากระยะทางสิบสองกิโลจากปากทางนะฮะ มาเนี่ยโอ้ใช้เวลาเป็นเกือบชั่วโมงนะฮะเกือบชั่วโมงตอนนี้เดี๋ยวนี้ดีขึ้นเยอะละนะครับหลังจากที่เราจัดผ้าป่าแล้วก็หางบประมาณจากเครือข่าย นะฮะเอามาปรับปรุงซ่อมแซมถนนดีขึ้นมาเยอะเลยนะครับ นอกจากนั้นก็จะมี ส่งเสริมในเรื่องของ อาชีพนะครับอาชีพเรามี กลุ่มแม่บ้านนะส่งเสริมหัตถกรรมหัตถกรรมในชุมชนนะฮะงานปักเสื้อปักกระเป๋านะฮะ เราส่งเสริมแล้วก็มีการต่อยอดทุกปีนะครับหางบประมาณจาก วิทยาลัยชุมชนบ้างหาจากศูนย์พัฒนาสงเคราะห์ชาวเขาบ้างเอาวิทยากรมาสอนสอนนะฮะ นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของ อาชีพอาชีพทางการเกษตรเนี่ยเราส่งเสริมในเรื่องการทำฝายนะฝายหาจัดหาแหล่งน้ำนะฮะ ในปีก่อนเนี่ยผมผมระดมชาวบ้านเนี่ยทำฝาย กั้นลำห้วยแม่พร้าวเนี่ยฮะ เมื่อก่อนลำห้วยแม่พร้าวนี่ถ้าหน้าแล้งก็น้ำมันจะขาด จะจะเก็บน้ำไม่ได้นะฮะเราระดมกันทำฝายตรงนี้นะฮะจนเดี๋ยวนี้น้ำมีใช้น้ำใช้ตลอดปีนะครับทำการเกษตรอะไร เกือบเกือบตลอดปีนะครับ
ถึงวันนี้ชนเผ่าอาข่าบ้านแม่พร้าวครูวินัยและครูจิตอาสาท่านอื่นๆได้ร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนาหมู่บ้านให้ดีขึ้นเพื่อให้คนรุ่นหลังได้มีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แม้ว่าวันเวลาจะผ่านไปกี่แดดฝนแล้วก็ตามวิถีชีวิตและวัฒนธรรมที่ดีงามของชนเผ่าอาข่าที่สืบทอดต่อกันมายังคงอยู่แม้ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนไปแล้วก็ตาม ก็ไม่ได้ทำให้รากฐานที่ดีงามความเชื่อและจิตวิญญาณที่สั่งสมมานาน ได้จางหายไป